สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวอภิญญาไทยลาว ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรายวิชา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับมัธยมศึกษา ของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อย 1 โรงเรียนวัดราชสัทธาราม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อย ตำบลบึงคำพ้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่อง การเขียนโปรแกรมที่มีการใช้คำสั่งวนซ้ำ เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เกิดจากการปรับเปลี่ยนหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีการปรับเปลี่ยนรายวิชา จากวิชาเทคโนโลยี เป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณ โดยในรายวิชามีส่วนหนึ่งที่มีลักษณะการแก้ปัญหาการเขียนโปรแกรม ที่มีการใช้ตรรกะและฟังก์ชันนำแนวคิดเชิงคำนวณไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรม หรือการแก้ปัญหาในชีวิตจริงของผู้เรียนได้ทำให้มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหามาจนถึงปัจจุบัน และส่งผลให้เกิดการปรับตัวของผู้เรียนและผู้สอน มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาภายในรายวิชา รวมถึงการปฏิบัติในการเรียนการสอนค่ะ อีกทั้งนะคะ ถ้าพูดถึงการเขียนโปรแกรม ผู้เรียนนะคะมักจะมีปัญหาทั้งในเรื่องของการเขียนโปรแกรมในด้านของความไม่เข้าใจ มองไม่เห็นภาพ และขาดแรงจูงใจ เนื่องจากการเขียนโปรแกรมเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจ และมีแต่ตัวหนังสือที่เข้าใจยาก นักเรียนหลายคนอาจจะมีความรู้สึกไม่ถนัด เพราะว่าจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเขียน และใช้ตรรกะกระบวนการการคิดเชิงคำนวณ เพื่อแก้ไขปัญหาโจทย์ที่ได้รับ และทำให้ผู้เรียนรู้สึกไม่เข้าใจ และจากการศึกษาตัวชี้วัดของรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ มีเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถที่จะออกแบบและเขียนโปรแกรมที่ใช้ตรรกะและฟังก์ชันในการแก้ไขปัญหาได้ จึงเกิดเป็นความสนใจให้กับครูผู้สอนในการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมค่ะ และจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี มีการปรับเปลี่ยนวิถีแบบใหม่ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว การจัดการเรียนการสอนเกิดการปรับตัว มีรูปแบบของการสอนออนไลน์เข้ามา เพื่อให้การเรียนรู้เกิดความต่อเนื่อง รวมถึงเกิดแพลตฟอร์มต่างๆ เข้ามาช่วยครูผู้สอน และจากการที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดกระบวนการ PLC ในกลุ่มสาระ มีการพูดคุยกันได้นำเนื้อหามาแลกเปลี่ยน รวมถึงได้เสนอวิธีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกิดเป็นแนวทางในการนำแพลตฟอร์มออนไลน์ การเขียนโปรแกรมของเว็บโค้ดมาประยุกต์ใช้ในรายวิชา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาสืบค้นนอกเวลา และเข้าถึงบทเรียนได้ง่ายขึ้น ผ่านการใช้อินเทอร์เน็ต และส่งเสริมทักษะการเขียนโปรแกรมให้กับผู้เรียนค่ะ สำหรับลักษณะแพลตฟอร์มที่ครูผู้สอนเลือกมาใช้เป็นบทฝึกให้กับผู้เรียน ในการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมโดยใช้ชุดคำสั่งแบบวนซ้ำ ผู้สอนได้เลือกใช้แพลตฟอร์มของ code.org เข้ามาให้กับผู้เรียน ลักษณะของโปรแกรมโค้ดนะคะ จะเป็นการผู้สอนสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์ สร้างรหัสให้กับผู้เรียนในแต่ละคน เมื่อผู้เรียนนะคะได้รับรหัสที่ครูผู้สอนสร้างให้ ก็จะทำการลงทะเบียนเข้าใช้งาน โดยในบทฝึกที่ครูผู้สอนเลือกให้ เป็นบทฝึกที่มาจาก Frozen การนำรูปเรขาคณิตมาวาดเป็นเกล็ดหิมะค่ะ ซึ่งบทฝึกนี้จะมีทั้งหมด 20 บทฝึกค่ะ บทฝึกที่ 1 ถึงบทฝึกที่ 19 จะเป็นการฝึกการวาดรูปเรขาคณิตพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม เส้นตรง แล้วก็ในแต่ละบทฝึกจะมีระดับความยาก โดยการนำรูปเรขาคณิตมาประกอบกันเป็นรูปทรงเกล็ด เกล็ดหิมะ เกล็ดน้ำแข็งนะคะ และในด่านที่ 20 จะเป็นด่านสุดท้ายที่ผู้เรียนนะคะ จะต้องมีการประยุกต์องค์ความรู้ตั้งแต่ด่านที่ 1 ถึงด่านที่ 19 มาเป็นเกล็ดหิมะของตัวเอง ซึ่งจากคลิปวิดีโอนะคะ จะเป็น 1 ชั่วโมงที่ท่านคณะกรรมการได้เห็นการเรียนการสอนของผู้เรียนที่เรียนตั้งแต่ด่านที่ 1 จนถึงด่านที่ 19 และมีการส่งงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการ โดยที่แต่ละคนอาจจะหาคำตอบในการเขียนสคริปต์คำสั่งที่ไม่เหมือนกัน มีการออกไปเฉลยแลกเปลี่ยนหน้าห้องนะคะ โดยในชั่วโมงถัดไปอะค่ะ ก็จะเป็นการด่านที่ 20 ผู้สอนจะให้ผู้เรียนได้ออกแบบเกล็ดหิมะ โดยที่นำองค์ความรู้ที่เราได้สร้างในบทที่ 1 ถึง 19 ค่ะ ทั้งสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม เส้นตรง มาประกอบเป็นหิมะในแบบของตัวเอง เมื่อผู้เรียนนะคะ ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำไปเขียนสคริปต์โดยการประยุกต์ความรู้เป็นของตัวเองในด่านที่ 20 และทำการแคปหน้าจอโค้ดคำสั่งรวมถึงรูปภาพมาประกอบกันในใบงานที่คุณครูมอบให้เป็นใบงานชิ้นงานสร้างสรรค์ค่ะ โดยกระบวนการการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แผนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้เลือกใช้การจัดการเรียนการสอนเชิงผลิตภาพ ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนการสอนที่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางด้านความคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนาผลงาน เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ในตัวผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มุ่งให้ผู้เรียนเรียนรู้สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานหรือชิ้นงานได้ โดยฝึกฝนและปฏิบัติงานจากกิจกรรม หรือปัญหาที่พบตามสภาพจริง โดยครูผู้สอนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้มีทั้งหมด 6 ชั่วโมง ครูผู้สอนนะคะ ได้สร้างกิจกรรมให้กับผู้เรียนโดยมีขั้นตอน 4 ขั้นตอนตามกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงผลิตภาพดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นให้ความรู้พื้นฐาน เป็นขั้นจุดประกายความสนใจ รวมถึงกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความสนใจ โดยมีผู้สอนเป็นผู้ชี้แนะผ่านการชมวิดีโอ การถูกกระตุ้นด้วยคำถาม การทบทวนความรู้เดิมที่ได้ในการเรียนครั้งที่ผ่านมา โดยการใช้โจทย์ หรือสอดคล้องกับบทเรียนที่ผ่านมา เพื่อฝึกทักษะการคิด เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน เช่น จากในเนื้อหาคลิปวิดีโอครูผู้สอนได้รับการจุดประกายความสนใจด้วยสิ่งเร้าด้วยบทเพลง Let It Go ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การตั้งเป้าหมาย เป็นขั้นตอนของการวางแผนแผนงาน ผู้เรียนจะทำการศึกษาถึงความเป็นไปได้ของเป้าหมายที่สนใจ โดยผู้เรียนจะได้คิดออกแบบกิจกรรมก่อนลงมือทำ หลังจากได้ศึกษาเนื้อหา หรือได้รับโจทย์คำถามในกิจกรรม เช่น การออกแบบรูปหิมะตามจินตนาการ ด้วยการประกอบรูปทรงจากรูปเรขาคณิตอย่างน้อย 2 ชนิด ตามในคลิปวิดีโอค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นของการดำเนินงาน เป็นขั้นการสร้างผลงาน ลงมือปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ และปรับแก้ปัญหาที่พบขณะปฏิบัติงาน ผู้เรียนลงมือทำกิจกรรมตามแผน สร้างผลงานโดยมีครูผู้สอนเป็นผู้ให้คำชี้แนะ และให้คำปรึกษา โดยที่ผู้เรียนลงมือเขียนสคริปต์ในบทฝึกแต่ละด่าน โดยตลอดที่ลงมือทำผู้เรียนได้ทำภารกิจเสร็จ แต่ละด่านก็จะออกมาแลกเปลี่ยนวิธีการกับเพื่อน เพื่อช่วยเหลือให้คำแนะนำเพื่อนร่วมชั้น ด้วยวิธีการเขียนที่ไม่เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนที่ 4 การติดตามประเมินผล เป็นขั้นตอนการประเมินผลงานและสะท้อนคิด ผู้สอนจะช่วยตรวจสอบกระบวนการทำงานของผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผ่านการนำเสนอชิ้นงานออนไลน์ มีช่องทางการส่งงานออนไลน์ และมีการแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณครูกำหนด หลังจากที่มีการสร้างชิ้นงานเสร็จแล้ว ผู้เรียนก็จะส่งงานตามภารกิจที่มอบหมายจากการฝึกนำส่งครูผู้สอนเป็นคะแนนในช่องทางที่กำหนด และครูผู้สอนก็จะตรวจสอบความก้าวหน้าจากทางแพลตฟอร์ม ผู้เรียนและครูผู้สอนจะช่วยกันสรุปทักษะความรู้ สะท้อนความคิดเห็น และการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับผลลัพธ์หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลปรากฏว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่ง และสามารถนำคำสั่งไปใช้ในการเขียนโปรแกรมได้ค่ะ รวมถึงสามารถอธิบายคำสั่งและอย่างถูกต้องในแต่ละข้อในแต่ละด่าน สามารถเขียนสคริปต์สั่งงานโปรแกรมได้ถูกต้องตามที่โจทย์กำหนด รวมทั้งสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานประกอบรูปทรงเรขาคณิตด้วยตนเอง หลังจากการใช้บทฝึกการเขียนโปรแกรม Frozen ได้ อีกทั้งผู้เรียนยังตระหนักถึงความสำคัญในการนำความรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และผู้เรียนส่วนหนึ่งนะคะ สามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ในการเขียนโปรแกรม สร้างสรรค์เกมคอมพิวเตอร์ เข้าไปสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นได้ รวมถึงครูผู้สอนเองได้นำกระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงผลิตภาพไปบูรณาการ มีโอกาสส่งผลงานเข้าร่วมประกวดแข่งขัน ได้รับรางวัล Best Practice ในระดับดีมาก สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ที่ได้รับชมคลิปแรงบันดาลใจของดิฉัน และดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวดิฉันเอง รวมถึงเพื่อนครูที่รับชมนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ